สวัสดีครับ สมาชิก Star Today ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมจะมาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิต ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชม จะได้มีข้อมูลแนวทางการ ดำเนินการใช้ชีวิต ดวงชีวิตของท่านในวันศุกร์ครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ขึ้น ห้า ค่ำเดือนหนึ่งครับ เดือนอ้ายนะครับ จะเป็นเช่นไรก็มาดูการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ตั้งแต่ราศีเมษครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีเมษ ในช่วงของ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ดาววันศุกร์ก็อยู่ใน ดาวประจำวันศุกร์ครับ อยู่ในภพของราศีตุล ราศีตุลนะครับ ราศีตุลของดาววันศุกร์ดาวประจำวันถือว่า ในช่วงวันที่ ยี่สิบ เป็นวันที่ดวงชะตาชีวิตของท่าน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ มีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้น การประกอบอาชีพการงานก็ตามครับ ส่งผลทิศทางดีขึ้น การเงินการทองสภาพคล่องก็ ดีขึ้นนะครับ ก็ดีขึ้นในช่วงนี้เรื่องชีวิตครอบครัวชีวิตความรักก็ดีขึ้น นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ โชคลาภลอยจากหน้าที่การงานดาวจันทร์โคจรมาทับ มาตกเรือนกัมมะ มาตกเรือนกัมมะ อยู่ในร่วมกลุ่มของ ดาวพฤหัสและดาวเกตนะครับ ส่งผลอิทธิพลให้ มีโชคลาภลอยเกี่ยวกับหน้าที่การงานณวันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะครับ โชคลาภลอยส่วนเรื่องของลาภนะครับ โชคลาภลาภลอยก็คืออาชีพหน้าที่การงาน ส่งผลทิศทางดีดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดในราศีเมษณวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ถือว่าเป็นวันที่ท่านโชคดีดวงดีอีกวันหนึ่งนะครับ ราศีต่อไปคือราศีพฤษภครับ ราศีพฤษภา ดาวที่โคจรมาทับลัคนาคือดาวราหูอยู่นะครับ และมีดาวอาทิตย์เล็งอยู่ครับ อาราหูกับดาวอาทิตย์เล็งกันอยู่ ส่วนเรื่องการเงินการทองครับ เรื่องของการเงินยังติดขัดยังฝืดขัดนะครับ ดาวการเงินดาวพุธดาวเจริญขุมทรัพย์อยู่คือดาวพุธนะครับ ตกเรือนอรินะครับ ตกเรือนอริและดาวศุกร์ดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งของอริถือว่าสภาพคล่องช่วงนี้ก็ยังฝืดครับ อ่าเพราะว่ายังฝืดอยู่นะครับอย่าดัน สมาชิกท่านผู้ชมก็ควร save ตัวเองนะครับณวันศุกร์ก็จริงครับ วันศุกร์ดาวศุกร์เสียครับ ตำแหน่งของดาวศุกร์ที่โคจรมาอยู่ในตำแหน่งของเป็นอรินะครับประจำวันครับ ดาวศุกร์เดินตำแหน่งไม่ดีครับ ในท่านสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ ดาวขุมทรัพย์การเงินการทองก็ไม่ดี เรื่องของชีวิต คู่ของชีวิตความรักก็ช่วงนี้ดาวอาทิตย์เล็งอยู่ดาวอาทิตย์เล็งอยู่ดาวศุกร์ ก็ถือว่า เรื่องของชีวิตคู่ของชีวิตความรักก็ยังทรงตัวได้ดีอยู่นะครับ ปัญหาแตกแยกหย่าร้างไม่มีครับปัญหาเกิดขึ้นไม่มีกับท่านส่วนเรื่องอาชีพที่การงานครับ อาชีพหน้าที่การงานพอดาว ราหูดาวเรือนกัมมะโคจรกุมลัคนาเกิดท่านอยู่การประกอบอาชีพการงานช่วงนี้ก็ถือว่า เริ่มที่จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าครับการลงทุนอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้การลงทุนสภาพการลงทุนไม่ค่อยดีครับ ไม่เอื้ออำนวยต่อการที่จะ ลงทุนใหญ่โตนะครับ การประกอบอาชีพการงานเล็กๆน้อยๆหรือว่าท่านที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานของ รัฐวิสาหกิจในของรัฐบาลก็ถือว่ายังทรงตัวได้ดีครับ ส่วนที่ท่านที่เป็นนักธุรกิจด้านการค้าการขาย ในช่วงนี้การลงทุนไม่ดีนะครับดวงชะตาชีวิตวันศุกร์ก็ราม โชคลาภก็ติดขัดนะครับวันศุกร์ไม่ไม่ราบรื่นครับดาวจันทร์เสียด้วยครับจันทร์ดาวประจำวันเสียครับ นี่คือท่านที่เกิดราศีพฤษภครับราศีต่อไปคือราศีเมถุนครับสมาชิกท่านผู้ชม ที่เกิดราศีเมถุนนะครับดาวเจริญราศีเมถุนก็คือดาวพุธดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของเรือนปุตตะ เรื่องขุมทรัพย์นะครับการเงินการทองสภาพคล่องในช่วงนี้ครับดาวจันทร์เสียครับดาวจันทร์ในที่นี้ส่งผลเป็นอริเป็นมรณะครับสภาพเรื่องการเงินการทองแต่ว่าคือว่ายังดีอยู่ครับ คือว่ายังเดินดีอยู่นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆปรับทิศทางดีขึ้นนะครับ เดินดีอยู่อุปสรรคต่างๆติดขัดก็มันค่อยคลี่คลายไปในทางที่ดีเรื่องของชีวิตคู่ครองชีวิตความรักก็ยัง มีปัญหากันอยู่นะครับพอดาวเสาร์เล็งลัคนาเกิดดาวเสาร์มักมีอุปสรรค อุปสรรคเกิดขึ้นกับชีวิตครอบครัวชีวิตความรักไม่ค่อยราบรื่นมีความขัดแย้งทางความคิดเห็นไม่ตรงกันมากกว่าครับในช่วง ช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวศุกร์เดินดีครับดาวศุกร์เดินดีอยู่ณวันศุกร์นะครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนของนะดาวดาวศุกร์อยู่ในเป็นมาอยู่ในตำแหน่งของราศีตุลเป็นดาวเจ้าเรือนและดาวเจ้าเรือนของราศีเมถุนก็คือดาวพุธครับมาอยู่ในเรือนของราศีตุลการเจรจาเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามครับการเจรจาขอความช่วยเหลือก็ตามครับในช่วงนี้ถือว่ายังส่งผลดีกับดวงชะตาชีวิตท่านอยู่นะครับ เรื่องโชคลาภอุตสาหะวิริยะหน้าที่การงานก็เช่นเดียวครับอุตสาหะโชคลาภลอยก็โชคลาภเกี่ยวกับหน้าที่การงานถ้าคนท่านทำด้านธุรกิจการติดต่อในช่วงนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในอีกวันหนึ่งครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นณวันศุกร์นะครับ วันต่อไปครับอัศมาราศีต่อไปครับราศี กรกฎครับราศีกรกฎสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกรกฎ ดาวเจ้าเรือนราศีกรกฎคือดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นตำแหน่งของดาวป่านะครับอยู่เป็นตำแหน่งเสียครับเป็นตำแหน่งเสียอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ครับ เรื่องขุมทรัพย์การเงินการทองสภาพคล่องเรายังทรงตัวได้ดีอยู่ครับช่วงนี้ครับเรื่องการเงินการทองครับส่วนเรื่องของการ คนอุปถัมภ์ค้ำจุนคู่หุ้นส่วนในช่วยเหลือก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ยังอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ นะอยู่นะครับช่วงนี้ครับถือว่ายังส่งผลดีกับดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่นะครับส่วนเรื่องอุตสาหะวิริยะหน้าที่การงานก็เช่นเดียวครับหน้าที่การงานก็ราบรื่นดีครับ อ่าราบรื่นดีอุปสรรคไม่มีครับในช่วงนี้ครับถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตของของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับณวันศุกร์ครับวันศุกร์เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ท่านโชคดีครับโชคเลือกโชคดีเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้นะครับถือว่าส่งผลทิศทางดีเรื่องลาภโชคลาภลอยก็เช่นเดียวครับลาภลอยโอกาสที่จะมีโชคเป็นลาภลอยณ วันศุกร์ที่ยี่สิบก็มีมากพอสมควรนะครับลาภลอยในที่นี้ครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภนะครับเกณฑ์ดวงดาวใจชะตาชีวิตเป็นเช่นนั้นนะครับ ราศีต่อไปคือราศีสิงห์ครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์ ดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ตกเรือนของพันธุนะครับราศีสิงห์ก็ถือว่าส่งผลดีอยู่ดวงชะตาของท่านครับ เรื่องชีวิตคู่ครองชีวิตความรักก็เช่นเดียวครับความรักอุตสาหะช่วงนี้ การการประกอบอาชีพการงานที่การงานนะครับชีวิตครอบครัวชีวิตความรักก็คืออยู่ที่กรรมะครับ ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยครับตรงนี้นะครับถือว่าดวงชะตาของท่าน ความติดขัดอุปสรรคก็น้อยลงไปครับในเรื่องของเรื่องของลาภโชคลาภการติดต่อการเจรจาการใช้คำพูดคำจาก็เรียกว่าส่งผลดีสาชะดาวสาชะเป็นเพื่อนดาวเพื่อนในเรือนลาภโชคลาภเพื่อนให้โชคให้ลาภครับช่วงนี้กันการกระทำความเตือนช่วยเหลือ การประกอบอาชีพที่การงานก็มีความราบรื่นไปในทางที่ดีครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ครับราศีต่อไปคือราศีกันครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีกัน ดาวเจ้าเรือนราศีกันคือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของดาวกุมทรัพย์กุมทรัพย์ ดาวดาวเจ้าเรือนราศีกันคือดาวพุธครับอยู่ในตำแหน่งของเรือน กุมทรัพย์ดาวกุมทรัพย์คือดาวศุกร์โคจรมาเป็นตำแหน่งเป็นเกษตรส่งผลที่ต่างดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดในราศีกันมีโชคลาภลอยการเงินการทองสภาพคล่องดีครับช่วงนี้ครับชีวิตครอบครัวชีวิตความรักก็เช่นเดียวครับส่งผลในทางที่ดีเรื่องอุตสาหะวิริยะเช่นเดียวครับการเงินการทองการติดต่อการเจรจาช่วงนี้โชคลาภลอยมันเกิดขึ้นนะครับลาภลอยมันเกิดขึ้นณวันศุกร์ครับวันศุกร์เป็นวันที่ดวงดีเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจการค้าการขายหรือว่าการคบค้าสมาคมการจักจูงเพื่อน เรียกว่าการพบปะสังสรรค์ในช่วงนี้ถือว่าวันศุกร์เป็นวันที่ท่านมีโชคมีลาภอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับสมาชิกที่เกิดราศีกันครับราศีต่อไปคือราศีตุลครับสมาชิกที่เกิดราศีตุลช่วงนี้ดวงชะตาชีวิตของท่านย่อมสดใสสว่างดีขึ้นนะครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเกษตรโคจรมาทับลัคนาเกิดท่านอยู่และมีดาวพุธ โคจรมาทับดาวคู่ธาตุกันโคจรทับ เรื่องของการเงินการทองสภาพคล่องช่วงนี้ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างปรับเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นครับบุญคล่องขึ้นนะครับ โชคลาภลอยบังเกิดขึ้นเลยนะช่วงนี้ครับดาวชีวิตความรักนะครับดาวความรักดาวคู่ครองตกเป็นอริช่วงนี้ก็ถือว่ายังมีอุปสรรคอยู่ครับชีวิตความรัก ช่วงวันศุกร์ก็ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะครับยังไม่ค่อยราบรื่นได้ควรส่วนเรื่องอาชีพหน้าที่การงานเช่นเดียวครับหน้าที่การงานอุตสาหะวิริยะ ดาวจันทร์ตกดาวจันทร์คือกัมมะไปอยู่ในตำแหน่งของดาวเสาร์นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ประจำคำจุนช่วยเหลือที่การงานโชคลาภลอยการเงินการทองสภาพคล่องช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นดีครับโดดเด่นดีกว่าเดิมนะครับช่วงที่ผ่านมานะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์เป็นวันดาววันประจำวันเกิดของท่านตลอดการเนี่ยเกิดโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นตัวท่านนี่คือท่านที่เกิดในราศีตุลครับราศีต่อไปคือราศี ราศีพิจิกครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกณวันนี้ครับณวันนี้ตรงกับวันศุกร์ดาวศุกร์เสียด้วยครับดาวศุกร์เป็นวินาศครับ ดาวศุกร์ก็ดีดาวพุธก็ดีเป็นวินาศช่วงนี้การติดต่อการเจรจาอะไรก็ตามครับช่วงนี้มีอุปสรรคเกิดขึ้นกับตัวชีวิตของท่านครับ ระวังเรื่องคนคิดร้ายชีวิตดีคนต้มคนโกงคนเทรทนทางหลังด้วยนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนณวันนี้คือวันศุกร์ครับ ดาวศุกร์เสียครับเป็นวันประจำวันเสียส่วนเรื่องขุมทรัพย์การเงินการทอง ถือว่าเริ่มจะฝืดเริ่มจะติดเริ่มจะขัดเริ่มจะคานะครับช่วงนี้ครับผล save ตนเองด้วยนะครับสมาชิกที่เกิดราศีพิจิกครับจะได้ประมาทนะครับส่วนเรื่องชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ครองชีวิตความลับชีวิตครอบครัวก็ยังราบรื่นดีการการลงทุนธุรกิจลงทุนอะไรก็ตามช่วงนี้ระวังถูกต้มถูกโกงถูกหลอกถูกเทรดถูกหักหลังด้วยนะครับมีปัญหาครับในช่วงนี้ครับเรื่องอาชีพหน้าที่การงานก็เช่นเดียวครับหน้าที่การงานดีครับส่วนเรื่องลาภะลาภะโชคลาภลอยได้มาแบบฟุกๆง่ายๆช่วงนี้ไม่ดีกับดวงชะตาชีวิตท่านนะครับตอนที่เกิดในราศีพิจิกครับในวันศุกร์ก็ถือว่าเป็นวันที่ท่านเริ่มอึดอัดอีกวันหนึ่งครับ การเงินการทองสภาพคล่องเริ่มไม่ค่อยดีนะครับตอนที่เกิดในราศีพิจิกครับ ราศีต่อไปคือราศีธนูครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีธนูช่วงนี้ ในในในรอบของวันที่วันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะครับดาวที่โคจรทับอยู่ก็คือดาวเสาร์ครับช่วงนี้ ก็ดวงค่อนข้างที่จะมีปัญหาระบบความคิดความระบบความทรงจำระบบประสาทท่านมีปัญหาครับอาจจะพิกังวลมีฟุ้งซ่านนะครับช่วงนี้ครับระวังนะครับสมาชิกท่านผู้ชมในท่านผู้ชมที่เกิดในราศีธนูนะครับ ส่วนดาวกลุ่มทรัพย์การเงินการทองสภาพคล่องผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยไปทำความจนช่วยเหลือคุณเรื่องที่การเงินการทองโชคมีลาภลอยมีครับวันนี้ครับลาภลอยเล็กๆน้อยมีครับส่วนเรื่องของการ ความรักก็เช่นเดียวครับการรักก็เช่นเดียวกันยัง เรียกว่า happy ดีครับมีปัญหาครับในช่วงนี้ครับส่วนเรื่องของอาชีพที่การงานการติดต่อเจรจาโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นกับตัวดวงชะตาของท่านณวันศุกร์ครับการติดต่อในหน้าที่การงานทุกสิ่งอย่างราบรื่นดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องลาภโชคลาภลอยนะครับลาภลอยเพื่อนให้โชคให้ลาภตรงนี้ถือว่าโดดเด่นดีครับจะได้พบปะสังสรรค์กับคน ต่างๆนะครับในช่วงในช่วงนี้ครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดใน ราศี ราศีธนูนะครับราศีธนูดาวเสาร์ ดาวเสาร์นี่โคจรทับลัคนาเกิดอยู่นะคือเราเสาร์ต้องระวังนะครับ ปัญหาวิตกกังวลวิกลจริตเกิดขึ้นกับตัวของท่านนะครับตอนนี้เกิดในราศี ธนูนะครับราศีต่อไปคือราศีมังกรครับราศีมังกร สมาชิกท่านผู้ชมที่ราศีมังกรดาวที่โคจรทับลัคนาเกิดขึ้นอยู่คือดาวจันทร์ดาวพฤหัสและดาว เกตนะครับดาวสามดวงนี้ส่งผลทิศทางคนอุปถัมภ์ความจนช่วยเหลือเกื้อกูลช่วงนี้เป็นวันศุกร์ครับเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของคนวันศุกร์วันศุกร์ถือว่าโดดเด่นดีครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภเพื่อนฝูงคนเก่าชักจูงนำทางให้ได้โชคได้ลาภการเงินการทองดีขึ้นครับ ในช่วงนี้ครับเพราะดวงชะตาชีวิตท่านเริ่มดีสดใสดีขึ้นครับเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องถือว่าช่วงนี้ถือว่าเดินดีทางดีการเงินดีครับไม่มีอุปสรรคอะไรครับเรื่องของชีวิตความรักก็เช่นเดียวครับชีวิตคู่ครองชีวิตความรักก็มีความ happy ดีครับเรื่องอาชีพหน้าที่การงานการติดต่อเจรจาก็ราบรื่นดีครับนะณวันศุกร์นะครับติดต่อราบรื่นดีอุปสรรคติดขัดไม่มีครับและส่วนดาวลาภโชคลาภลอยก็บังเกิดขึ้นนะครับลาภลอยจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภนะครับถือว่าโดดเด่นดีครับณวันศุกร์นะครับสมาชิกที่เกิดราศีมังกรครับราศีต่อไปคือราศีกุมครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกุมดาวเจ้าเรือนราศีกุมคือดาวราหูตกเรือนพันธุนะครับดาวเรือนเขาตกเรือนพันธุถือว่าราศีกุม เรื่องของ อุปสรรคเรื่องของ เก็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรครับเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องถือว่าโดดเด่นดีครับโดดเด่นดีอยู่นะครับช่วงนี้ครับเรื่องของชีวิตความรักก็เช่นเดียวครับชีวิตความรักชีวิตคู่ครอง เรื่องของชีวิตคู่ คู่ครองก็คือมีความ happy ดีครับณช่วงนี้ครับเรื่องลาภโชคลาภลอยค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับลาภโชคลาภลอยเดี๋ยวการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจจะมีอุปสรรคอยู่นะครับตรงนี้ไม่ควรที่จะเสี่ยงเต็มร้อยเต็มที่นะครับนี่คือท่านที่เกิดราศีกุมนะครับราศีต่อไปครับคือราศีมีนครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีมีนดาวที่โคจรโคจรทับลัคนาเกิดและท่านอยู่คือดาวอังคารครับดาวอังคารอิทธิพลของดาวอังคารนี้ถ้าเกิดในวันที่เป็นกาลกินีต่อกันจะมีปัญหาครับลองเรื่องอุบัติเหตุครับเลือดตกยางออกนะครับเลือดตกยางออกเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นดีนะครับการเงินการทองถือว่ายังดีครับ ยังดีอยู่ไม่มีอุปสรรคอะไรครับเรื่องของชีวิตครองชีวิตความรักนะครับชีวิตคู่ชีวิตความรักก็ไม่มีปัญหาครับช่วงนี้ครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของชีวิตคู่คือดาวศุกร์และดาวพฤหัสคือดาวพุธนะคือดาวพุธเสียครับช่วงนี้ครับเป็นอริเป็นมรณะไม่ราบรื่นไม่ไม่ happy เท่าที่ควรครับเรื่องชีวิตคู่ของชีวิตความรักนะครับส่วนเรื่องอาชีพที่การงานครับอุตสาหะวิริยะในที่การงานถือว่าสด โดดเด่นดีครับโชคลาภลอยก็เช่นเดียวครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคลาภประจำคำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องช่วงนี้ถือว่าถ้าที่เกิดราศีมีนเป็นวันดีอีกวันหนึ่งครับในช่วงวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ครับ นี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตทั้ง สิบสอง ราศีกำเนิดราศีเกิด ให้กับท่านสมาชิกที่กำลังติดตามและชมสตาร์ Star Today ดวงวันนี้นะครับอยากรู้ดวงชะตาของท่านในวันนี้เป็นเช่นไรก็ อย่าลืมนะครับกด Star Today ดวงวันนี้ดูท่านจะรู้ข้อมูลแนวทางการใช้ชีวิตในวัน นั้นๆนะครับ จะได้ไม่ประมาทในการประกอบอาชีพที่การงานนะครับ ขอบคุณสมาชิก Star Today ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการวิเคราะห์ วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกได้ดู เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีก ในวันต่อๆไปครับ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ